ทำไมต้องทำประกันภัยหอพักตามพรบหอพัก ในคลิปนี้เราสรุปสาระสำคัญตามกฎหมายแบบสั้นกระชับ ฟังจบแล้วเข้าใจทันที ไปเริ่มกันเลย ประกันภัยหอพัก คือการคุ้มครองผู้พักอาศัยตามพรบหอพัก พศ 2558 เนื้อหาชุดนี้ตั้งใจทำให้เห็นภาพรวมชัดๆ ว่าหอพักต้องมีอะไรบ้างในมุมของกฎหมาย และสิ่งที่ควรรู้ก่อนทำประกันภัย กฎหมายกำหนดชัดว่าทำไมจึงเป็นหน้าที่ของคุณ อ้างอิงพระราชบัญญัติหอพัก พศ 2558 มาตรา 57 และมีหน่วยงานกำกับคือ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพม ผู้มีหน้าที่ตามกฎหมายคือ ผู้ประกอบกิจการหอพัก ต้องจัดให้มีการประกันภัย เพื่อคุ้มครองชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของผู้พักอาศัย จำง่ายๆ แค่ 3 ส่วนประกอบหลัก 1. ผู้เอาประกันภัย คือ ผู้ประกอบกิจการหอพัก ทั้งในนามบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล 2. ผู้ได้รับความคุ้มครอง คือ ผู้พักอาศัยที่มีชื่อในทะเบียนผู้พัก หรือกำลังศึกษาไม่เกินปริญญาตรี และอายุไม่เกิน 25 ปี 3. สถานที่เอาประกันภัย คือ หอพักสถานศึกษา และหอพักเอกชน ด้วยความคุ้มครอง 3 ส่วนหลักคือ 1. ชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร 100,000 บาทต่อคน จากเหตุไฟไหม้ ระเบิด หรือเหตุอื่น ๆ ในหอพัก 2. ค่ารักษาพยาบาล 10,000 บาทต่อคน และ 3. ทรัพย์สินผู้พักเสียหาย 10,000 บาทต่อคน เฉพาะจากเหตุไฟไหม้หรือระเบิด พร้อมวงเงินรวมต่ออุบัติเหตุหนึ่งครั้งไม่น้อยกว่า 5 ล้านบาท ข้อยกเว้นไม่คุ้มครองในส่วนชีวิตและร่างกาย ไม่คุ้มครองกรณีการทำร้ายตนเอง หรือพยายามฆ่าตัวตาย การเข้าร่วมหรือยั่วยุให้เกิดการทะเลาะวิวาท ขณะอยู่ใต้ฤทธิ์สุราหรือสารเสพติด และขณะก่ออาชญากรรมร้ายแรง และในส่วนของทรัพย์สิน ไม่คุ้มครองเงินสด ทองคำ อัญมณี วัตถุมงคล โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ เอกสารต้นฉบับ โฉนด แบบพิมพ์ และยานพาหนะทุกชนิด ความคุ้มครองตามสัญญาจะสิ้นสุดทันที หากเปลี่ยนการใช้สถานที่จากหอพักเป็นกิจการประเภทอื่น ข้อ 2 การคืนเบี้ยประกัน หากสัญญาสิ้นสุดก่อนกำหนด บริษัทจะคืนเบี้ยตามสัดส่วนระยะเวลาที่เหลือ และข้อที่ควรระวังที่สุดคือ การแจ้งจำนวนผู้พัก หากจำนวนผู้พักอาศัยตามจริง มากกว่าที่แจ้งไว้ในกรมธรรม์ค่าสินไหมทดแทนจะถูกลดทอนลงตามสัดส่วน หรือ Average Clause ทั้งหมดนี้คือภาพรวมสำคัญของประกันภัยหอพักตามกฎหมาย ปรึกษาเราตามข้อมูลในหน้าสไลด์ As in Life ประกันง่าย ครบ จบที่เรา